แม่เข้าด้วย โอ้ ภูผาครับ ชอบนอนจังเลย มาเร็ว โอ้
มีแหล่งทดลองสมุนไพร และยังเต็มไปด้วยอาหารอร่อยจากร้านอาหารชื่อดังมากมายรอคุณอยู่ พบกับโซนแรก โซน A
ภูผา
Functional Food อาหารเพื่อสุขภาพที่อยู่ภายในโร้งโนอาขนาดใหญ่
โอ ดูสิ
ด้านในมีแหล่งทดลองสมุนไพร และยังเต็มไปด้วยอาหารอร่อยจากร้านอาหารชื่อดังมากมายรอคุณอยู่
ภูผาเดินมาเลย
อาหารชื่อดังมากมายรอคุณอยู่
ยืนมาหันมาเร็วหันมา คุณแม่เข้าด้วย โอ้ โอเคถึงแล้วไปเดิน ต่อเลยนี่เข้าอุโมงค์ทางนี้ไหมหรือจะไปดูรถนู่นไหม
พบกับโซนแรก โซน A
โอ้อย่างเท่เลยอ่ะ ไปเข้าเมืองอวกาศกัน ไหนดูซิหันหน้ามาหน่อยเร็ว เฮ้ยน่ากลัวจังเลย มาเลยเร็วเด็กๆ
ทำไมอ่ะ
อุ้มก็ได้อุ้มเข้ามา
ผักเหรอกลัวผัก
ภูผา
หาภารกิจเรา
ไปดูอะไรครับ
ภารกิจเราหาหมูเด้งให้เจอ
โอ้มีแมงกะพรุนด้วยอ่ะดูสิ
เอ้ยหลานรู้ได้ไงเป็นแมงกะพรุนอ่ะ
ตัวอะไร ไหนเฮลิคอปเตอร์ พาไปเลยเด็กๆ
ขอต้อนรับสู่โซน Vegan and Plant-Based
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ
โซนอาหารจากพืชและวีแกน โซนที่เน้นอาหารที่มาจากสำหรับชีสวีแกน
เป็นเครื่องปริ้นนะเห็นเปล่า
และสูตรอาหาร AI สำหรับอาหารเฉพาะบุคคล
อ๋อ ระบายสี
ขอต้อนรับสู่โซน Vegan and Plant-Based โซนอาหารจากพืชและวีแกน
ภูผาครับ ภูผาครับ
พบกับโซนแรกโซน A กับ shelf และอาหารชื่อดังมากมาย้รอคุณอยู่
โอ ผาครับ
พบกับโซนแรกโซน A กับ shelf
โอ้ถึงแล้วภูผา มีรถไฟเปล่า โอ้ 1 2 3โอเค โอ้โหเก่งจังเลย ก้มหน้าหน่อย1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ สุดยอด สุดยอด แม่ง่วงนอนจังเลย มาเร็วถึงแล้ว เข้าไปดูกันว่าโซนเด็กอยู่ตรงไหน โอ้โหใหญ่มากเลย หาดูดิ โซนเด็กอยู่ตรงไหน โอ้ภูผา โอ้โหเก่งจังเลย ไปเออ โอ้โหโอ้โห หมูเด้ง คนไหนหมูเด้ง มาเข้ามาเร็ว อ๋ออุ้มเหรอ โอ้ กระจกนะเนี่ย สวยมาก โอ้ดูสิ โอเค มาครับ โอ้โห นี่เศรษฐกิจพอเพียงครับ ก็ นี่สวยที่สุดเลย มาเลย
และพบกันใหม่ EP หน้านะครับน้องภูผาจะพาเพื่อนๆมาที่ไหน
มาเลย
ติดตามได้ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ